ในที่สุดข้อมูลของพี่ใหญ่เราก็มาสักทีสำหรับตัวละครใหม่ล่าสุดซุปเปอร์ดาร์กชายระดับ SSR บวก รูปร่างโมเดลต่างๆ เหมือนร่างที่ 1 แบบเป๊ะๆ แต่จะว่าไปมันก็ร่างแรกนี่หว่า แล้วร่างที่ 2 มันไปไหนครับเนี่ยส่วนรายละเอียด skill โอ้โห แทบจะเหมือนตัวเก่าๆเป๊ะแหละเอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆทุกๆท่านอยากจะรับรู้ข้อมูลรายละเอียด skill ต่างๆของซุปเปอร์ดาร์กชาย SSR บวกก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรเพียงแค่แจ้ง UID ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกม ที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้าการเติมเงินของเกมและ UID จะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้ หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Richman Shop ใน Google หรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกเติมเกมได้เลยชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Roblox Razer Gold Garena TrueMoney Wallet รวมไปถึงแอปดูหนังก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนและก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันเลยนะครับว่าตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเดือนหน้าพฤษภาคมนี้จะตกมาเป็นทางด้านของเจ้าตัวซุปเปอร์ดาร์กชายระดับ SSR บวกบอกก่อนเลยว่ารูปร่างหรือว่ารูปภาพอันนี้เป็นรูปภาพที่ผมไม่กล้ามองหน้าของเขาอย่างมากฮะคุณผู้ชมลองสังเกตดูแค่ใบหน้าทำปากแบบหน้าตบจริงๆส่วนคิ้วคือแบบโอ้โห ตัวเกมมันจะทำคิ้วหนาไปไหนครับเนี่ยใช้อะไรปาดคิ้วบอกผมทีคือมันหนาจนผมนึกว่าเป็นชินจังจอมแก่นนะเนี่ยและเอาเข้าจริงไอ้เรื่องคิ้วผมไม่ได้ไปติดใจอะไรมากมายนะแต่ผมติดใจอย่างหนึ่งคือรูปโปรโมทมันมาแล้วแต่โปรไฟล์โมเดลข้อมูลต่างๆยังไม่ออกมาให้ผมได้ดูอีกงงมากทำไมตัวเกมไม่ได้อัปเดตปกติแล้วถ้าเกิดว่ามันมีรูปภาพตรงนั้นมานะครับหรือว่าภาพโปรโมทมาตัวโมเดลของเขาเนี่ยมันจะเข้าสู่ในตัวเกมแล้วแต่อันนี้เท่าที่ไปตามดูรู้สึกว่าจะเป็นบั๊กนะโอ้โหทีมงานทำผิดพลาดเกินแม้แต่ลูกแก้วอัปเกรดตรงนี้ก็ยังไม่มีให้ผมกดอีกโอ้โห ชินจังจริงๆไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ยังมีรายละเอียด skill ตรงนี้ให้เราได้ดูแล้วก็เอาไปแปลต่อให้กับเพื่อนๆทุกๆคนที่เป็นคนไทยได้ทราบกันยังไงก่อนที่เพื่อนๆทุกๆคนจะเริ่มไปรับชม รับฟังรายละเอียดข้อมูลสกิลของเจ้าตัวซุปเปอร์ดาร์กชัย SSR บวกครับผมเองก็ต้องขอบอกไว้ก่อนล่วงหน้าว่ารายละเอียดสกิลทั้งหมดที่ผมไปแปลมาจาก Google มันอาจจะมีข้อมูลผิดพลาดไปบ้าง แต่ผมก็พยายามเรียบเรียงให้มันเข้าใจได้ง่ายที่สุดยังไงถ้าเกิดว่ามีข้อมูลในส่วนไหนผิดพลาดเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ช่วยกันได้นะครับผมในการแก้ไขข้อมูลเนื้อหาที่ถูกต้องลงไป ผมเองจะได้ไปจำแล้วก็นำมาใช้บ้างนะยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่สกิลที่
Okay.
1 เลยนั่นก็คือการโจมตีปกติใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage 120%ซึ่งการโจมตีปกติตรงนี้เขาจะคิดตามค่าพลังโจมตีพื้นฐานที่เรามีอยู่ ต่อมาจะเป็นสกิล ultimate ใช้ลูกไฟไปเลยจำนวน 2 ลูกซุปเปอร์ดาร์กชัย SSR บวกจะทำการโจมตี combo ต่อเนื่อง 4 ครั้งใส่เป้าหมายในแถวแนวนอนความเสียหายจะคิดไปเลยอยู่ที่ 120%ตามค่า HP สูงสุด ยิ่งเราปั้นตัวนี้เลือดเยอะเท่าไหร่ความเสียหาย ultimate ตัวนี้มันก็จะรุนแรงมากขึ้น เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เราสวมใส่นั่นก็คือ HP กับ HP เปอร์เซ็นต์นะต้องจำเอาไว้ และหลังจากที่เขาโจมตีไปแล้วตัวละครของเขายังจะได้รับโล่คุ้มกันแบบพิเศษ หรือว่าไอ้หลอดสีม่วงๆที่อยู่ด้านล่างนะครับผมเพิ่มเติมมาอีก 150%คิดจากค่า HP สูงสุดเช่นเดียวกัน ถ้าให้ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็จะคล้ายๆกับลูกน้องของเจ้าตัว Tank Top Master SSR บวกที่เวลาลูกน้องของเขาออกไปโจมตีแล้วเนี่ยมันก็จะมีการฟื้นฟูไอ้โล่คุ้มกันแบบพิเศษมาให้นะครับผมจำนวน 20%อะไรก็ว่ากันไป หรือไม่ก็ดูรายละเอียดสกิลของไอ้เจ้าตัวกาโร่ SSR บวกก็ได้มันคล้ายๆกันเลย ต่อมาจะเป็นรายละเอียดสกิล passive ติดตัว เมื่อเริ่มเข้าสู่สนามเจ้าตัวซูเปอร์ดาร์กชัย SSR บวกจะทำการมอบสถานะเพิ่มอัตราเกราะป้องกันจำนวน 55%ให้แก่ทุกๆ คนภายในทีมของเรา เป็นระยะเวลาอยู่ที่ 3 รอบหรือว่า 3 turn และถ้าเกิดว่าเราโดน damage จนถึงแก่ความตายมันก็จะมีเลือดอยู่ติ่งหนึ่งประมาณ 20%คิดจากค่า HP สูงสุดเพื่อให้เรานั้นยังไม่ตายนะครับผมก็คล้ายๆเป็นอมตะนั่นแหละจำนวน 2 ครั้ง ซึ่งไอโดยรวมข้อความตรงนี้ผมคาดว่าน่าจะนับทั้งทีมนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีบอกชัดเจนนะว่าไอ้เจ้าตัวซุปเปอร์ดาร์กชายจะได้คนเดียว เดี๋ยวยังไงในส่วนนี้ก็ต้องไปรอดูอีกทีนึงว่าการเป็นอมตะ 20%ตรงเนี้ยมันจะได้ทั้งทีมหรือไม่ แต่จำนวนก็คืออยู่ที่ 2 ครั้งตามที่เขาบอกไป แล้วก็อัตราการเกราะป้องกันเนี่ยคาดว่าน่าจะเกี่ยวผลกับ status ที่เป็นเกราะป้องกันด้วย ยิ่งมีเกราะป้องกันเยอะตัวละครของเราอาจจะถึกขึ้นก็ว่ากันไปนะจำนวน 3 turn แต่ข้อดีของสกิล passive ของเขาก็อยู่ที่ไอ้ตรงนี้เลยครับเป็นอมตะอยู่ที่ 20%หรือถ้าจะพูดให้ถูกต้องก็คือเหมือนมีเลือดสำรองเพิ่มเติมขึ้นมาอีก 20%ถ้าเป็นอมตะนี่มันจะโกงเกินไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอตัวละครของเขาเข้าในวันที่ 1 เดี๋ยวผมจะไปขยายความให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงกันบ้าง ต่อมาจะเป็นรายละเอียดสกิลปลุกตื่นระดับ
Okay.
SSR บวกเมื่อเริ่มเข้าสู่สนามซูเปอร์ดาร์กชาย SSR บวกจะทำให้เพื่อนภายในทีมของเขาทั้งหมดได้รับสถานะป้องกันการบาดเจ็บแบบพิเศษมาทันที ซึ่งไอสถานะตัวนี้มันจะทำการลด damage นะครับผมของความเสียหายโดยตรง และความเสียหายที่เพิ่มเติมลงไปเลย 40%ถ้าเกิดว่าเราโดน และก็ยังสามารถสะท้อน damage 40%ตรงนั้นกลับไปยังศัตรูที่มันโจมตีมาโดนเราอีกด้วย ถ้าให้ยกตัวอย่างง่ายๆ นั่นก็คือโล่หนามของไอ้เจ้าตัวโกริบาส SSR บวกตัวละครตัวนี้มันจะมีโล่หนามแค่ตัวละครของตัวมันคนเดียว หากเรามีซุปเปอร์ดาร์กชาย SSR บวกมันจะได้ทั้งทีม ขอยกตัวอย่างอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือแบบนี้ครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเรามีโกริบาสทั้งทีมมันก็จะมีโล่หนามแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่เจ้าตัวซุปเปอร์ดาร์กชาย SSR บวกโล่หนามตัวนี้มันก็จะมีหมดเลยนะครับผมทำให้ตัวละครของเรานั้นอึด ถึกทนมากกว่าเดิมแล้วก็ยังสะท้อน damage กลับไปฝั่งศัตรูที่โจมตีมาฝั่งเราด้วย ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวสุนัขเฝ้าบ้านแมน SR บวกโจมตีมาหาเราด้วย damage 1 ล้าน มันก็จะสะท้อนกลับไป 400,000 เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเปิดหมาในเดือนหน้าต้องเบรกไว้ก่อนเลยนะ เพราะไอ้ตัวละครตัวนี้โดนแก้ทาง 100% ไปเลยจ้ะจากตอนแรกมีแค่โกลิบาสตัวเดียวมันยังแก้ทางประมาณ 20 30 40 แต่พอมาเป็นซุปเปอร์ดาร์กชายที่มอบโล่แบบพิเศษตรงนี้ให้กับทั้งทีมแม่งแก้ทางยับเลยครับตัวหมาโอ้โห ตอนแรกมีคนบอกจะเปิดเยอะจะเปิดเยอะจะเปิดเยอะดูรายละเอียด skill ซุปเปอร์ดาร์กชาย SSR บวกเข้าไปคาดว่าน่าจะงดกันไปเยอะอยู่พอสมควรนะเอาเป็นว่าในส่วนนี้ผมขอไม่แสดงความคิดเห็นอะไรมากมายละกันขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะครับผมเจ้าตัวหมาก็ไปเปิดกันซะถ้าชอบโกริบาสก็ไปเปิดชอบเมลสกาดก็ไปเปิดชอบพุริพิซเนอร์ก็ไปเปิดทุกตัวละครที่มันเข้ามาใหม่ๆมันคุ้มหมดนะครับผมสำหรับตัวละคร SSR บวกไม่มีตัวอะไรดีเด่นด้อยไปมากกว่ากันนะมันก็ balance กันแล้วแต่เราจะเปิดกันนั่นเองแล้วก็ส่วนสุดท้ายนี้เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับเจ้าตัวซุปเปอร์ดาร์กชาย SSR บวกของทางเซิร์ฟเวอร์จีนเดือนหน้าก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะถึงแม้ว่าผมเองจะไม่มีเวลาตอบกลับคอมเมนต์ก็ตามแต่ผมก็จะพยายามตอบกลับให้ช่วงนี้นี่คือลงคลิปแทบจะเกือบทุกวันจริงๆยังไงก็ต้องกราบขออภัยสุดใจด้วยและก็เหมือนเดิมในทุกๆครั้งก่อนที่เพื่อนๆทุกๆท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน